โอ้ยเค็มเค็มจังเลย เปิดกาชาทีไรก็เกลือทุกที มาล้างความเค็มกับเจ๊น้ำกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเหรียญแมวราคาพิเศษ เติมถูกเติมไวแบบ high speed ต้องเจ๊น้ำเท่านั้นนอกจากนี้ก็ยังมีเกมอื่นอีกมากมายเลยนะ สนใจแล้วก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยเลยครับ กับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมนนทบิโดนะครับ ก็หลังจากที่ศึกษาเนาะข้อมูลของอาชีพ Rogue นะครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับ เข้ามาพร้อมเสกเลยนะวันที่ ยี่สิบที่ไม่กี่วันแล้วนะฮะก็รู้สึกว่าโหเป็นอาชีพที่ เจ๋งนะครับ แล้วก็มีทีเด็ดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผมคิดว่ามันน่าจะบอกเพื่อนๆนะเก้าข้อด้วยกันนะที่เพื่อนๆควรจะรู้เกี่ยวกับอาชีพ Rogue นะครับอ่ะ มีอะไรกันบ้างมาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อแรกเลยเนี่ยผมจะพูดถึงสาย Holy ก่อนนะครับสายนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าเป็นนักปราบผีเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าอะไรนะเพราะว่า ตัวอาวุธของ Rogue เนี่ยนะฮะ crossbow เนี่ยนะฮะ มันจะมีคุณสมบัตินะครับในการที่จะ ตีเผ่า demon เผ่าปีศาจเนี่ยนะฮะ แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะข้อที่หนึ่งนะครับและก็ยังสามารถที่จะ ทำ damage ใส่เผ่าอื่นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะโอเคอันนี้นะฮะแล้วก็ normal attack การโจมตีปกตินะฮะหรือตี auto เนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์แล้วก็ถ้าบวก หก ได้นี่ครับ มีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะ Auto Cast Radiant Strike นะครับที่เป็น Holy นะครับเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์นะครับ สามร้อยเปอร์เซ็นต์และถ้าบวก สิบ ได้ เอ ที เค เพิ่ม เก้า และถ้าบวก สิบห้า ไอ้เจ้า Radiant Strike ที่เป็นธาตุ Holy นะครับบวกอีก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์รวมแล้วเป็น ห้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งไม่ต้องใส่การ์ดเลยนะครับในขณะที่อาชีพอื่นๆอ่ะอย่างเช่น snipe อย่างเงี้ยถ้าคุณอยากได้ auto skill นะครับเพื่อที่จะเพิ่ม ดี พี เอส เนี่ยคุณต้องทำการ์ดนะฮะ Orc Archer อ่ะแปดใบจัดไปนะฮะแปดใบคุณต้องหาได้แปดใบแล้วก็รวมเป็นสามดาวนะซึ่งมันก็ยังไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมันก็แค่ประมาณสัก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์แค่นั้นเองนะฮะ Injustice ก็เช่นเดียวกันนะครับ Auto Sonic Bow นะครับและความแรงเนี่ยก็ไม่เท่านี้ด้วยนะครับเออแถมอันนี้เนี่ยไม่ต้องเคลือบครับเป็นธาตุ Holy ให้เลยอัตโนมัตินะครับ แล้วธาตุ Holy เนี่ยโอ้โหมันแบบว่า มันยิงได้เปรียบธาตุเนี่ยเยอะมากนะครับอ่ะผมให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะ Holy นะครับมันโจมตีเผ่ามืดเนี่ย แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เผ่า Undead เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะอารมณ์เหมือนชนแก้วแหละนะครับแต่ว่า มันจะโจมตี เผ่า Holy ด้วยกันเนี่ย เข้าแค่ยี่สิบห้านะครับซึ่งเผ่า Holy เนี่ยเกมนี้ก็คือโอ้โหบอสมีน้อยมากโหแล้ว Shadow กับ Undead มีกี่ตัวนะฮะ Drake นะฮะ Dopper Osiris ใช่ป่ะคือเยอะมากนะครับ Dark ลง Dark Lord อะไรพวกนี้คือแบบ มันได้เปรียบมากๆเลยนะครับสำหรับ เอออาชีพนี้นะฮะสายการเล่นนี้เนี่ยมันแบบว่า โหเป็นนักปราบผีอย่างแท้จริงนะ อันนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนะโหแล้วโอกาสมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันเยอะมากจริงนะฮะมากกว่าเราใส่การ์ดอะไรพวกนี้อีกนะฮะเอออันนี้คือแบบเป็นหนึ่งทีเด็ดที่เพื่อนๆควรจะรู้ไว้สำหรับสายนี้นะโหมันออกบ่อยรัวๆแน่นอนนะครับ ต่อมาข้อที่สองนะครับก็คือ skill signature ของ Rogue เลยนั่นคือการ Copy skill นั่นเองนะครับซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยก็คือ Copy ผู้เล่นไม่ได้เนาะได้แต่ monster แล้วก็พวก เอ็ม วี พี mini อะไรต่างๆนะครับ แต่นะครับมันมีเฟืองอันนี้นะฮะ มันจะมีเฟืองที่เพิ่ม damage นะครับของ skill ที่มันก๊อปมาเนี่ยเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคือแรงกว่าเจ้าของ skill อีกอะอ่ะอย่างตัวอย่างเช่น Firebolt ใช่ไหม ถ้า Wizard ใช้นะครับ status เท่ากันเนี่ย Wizard ใช้อาจจะได้สัก หนึ่งล้าน แต่ถ้า Rogue ใส่เฟืองนี้โบไปปุ๊บเป็นล้านสองนะครับคือแรงขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ตัวเลขสมมุตินะฮะ คือแบบมันเก่งกว่าเจ้าของอีกนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีเด็ดของ Rogue เลยนะฮะ ต่อมานะครับอีกหนึ่งเฟืองที่โอ้โหมันเกินไปหรือเปล่านะครับคือเวลาที่ ถ้า Rogue ใส่เฟืองนี้โจมตีเป็นกายภาพเนี่ยมีโอกาสที่จะสแปมนะฮะ skill ที่เป็นแบบ ซี ซี เนาะ status ซี ซี เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตาบอดใบพิษ stun แช่แข็ง curse นะครับ ถ้าเป็นมีดก็คือโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นหน้าไม้หรือ crossbow เนี่ยก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหแบบว่า ป่วนมากๆจริงๆนะคือแบบแค่โจมตีเนี่ยก็มีโอกาส สี่ ซี ซี แล้วนะฮะโอ้ใน พี วี พี นี่บอกเลยว่าเดือดดาลมากนะแล้วก็จริงๆมันจะมี combo อีกนะกับ โจมตีเป้าหมายที่ติด ซี ซี เนี่ยนะฮะแรงขึ้นด้วยอ่าเนี่ยอันนี้นะฮะ แรงขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่นะฮะโอ้โห เดือดดาลเดือดดาล ต่อมานะครับข้อที่สี่นะฮะ คือนอกจากมันจะมี passive ที่วิ่งเร็วตอนที่มัน hiding หรือหายตัวแล้วเนี่ยนะฮะ มันก็ยังมี skill พิเศษที่ชื่อว่า Shadow Seeker นะครับ Shadow Seeker เนี่ยคือ ถ้าคุณอยู่ใน Shadow State เนี่ยนะฮะ คุณจะไม่โผล่ออกมานะครับแม้ว่าจะโดนโจมตีนะฮะคือปกติถ้าเป็น Assassin หรืออะไรเงี้ยถ้าโดน skill บนพื้นอย่างเช่น Storm กง Storm Gust นะ Gravity บนพื้นอะไรแบบเนี้ย มันจะโผล่ขึ้นมานะครับแต่ว่า Rogue อ่ะต่อให้คุณ skill โดนมันมันก็ไม่โผล่นะครับคุณจะไม่เห็นมันจนกว่าคุณจะขุดเจอนะฮะ หรือเขาจะโจมตีเองหรือตัว Rogue เนี่ยโผล่ขึ้นมาโจมตีเองนะถึงจะเห็นตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ หาตัวจับยากมากเลยนะครับ อ่ะต่อมานะครับข้อที่ห้า นอกจากจะปั่นป่วนแล้วเนี่ยมันยัง buff damage ให้กับเพื่อนในตี้ได้ด้วยนะอ่ะคือถ้าเป็นสายมีดนะฮะ ถ้าเป็นสายมีดเนี่ยมันก็จะเพิ่มให้ crit damage ให้ตัวเองเนาะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาที่ หนึ่ง หนึ่ง กับเป้าหมายนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเป้าหมายเนี่ย มากกว่าหนึ่งเมื่อไหร่เนาะมันจะลด crit damage เป้าหมายนะฮะเออมันจะลด crit damage เป้าหมายนะครับก็สมมติถ้ามีเป้าหมายสิบคนเนี่ยมันก็ลดเนี่ย crit damage นะไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะแล้วถ้าเป็นสาย crossbow หรือสายหน้าไม้เนี่ยนะฮะ เพิ่ม damage ให้ กายภาพเนี่ยนะฮะ physical damage เนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะ และถ้ามีเพื่อนในตี้นะฮะอยู่ในระยะเก้าเมตรนะฮะเพิ่มให้เพื่อนอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหแบบว่า มัน buff เพื่อนก็ยังได้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบโห เยอะมากนะฮะนี่ก็เป็นอีก หนึ่งข้อสำคัญข้อดีเลยของ Rogue นะครับคือ skill นี้แหละนะฮะ ต่อมานะครับข้อที่หกนะครับ มันมี skill counter นะครับ instinct นะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับเล่นนะฮะเป็นสายมีดคุณจะมีโอกาสที่จะ ไม่โดนนะฮะ damage กายภาพเลยนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมฮะโอ้โหนอกจาก buff เพื่อนแล้วป่วนแล้ว นะ damage แล้วนะฮะถึกด้วยนะแต่ว่ามันก็ห้าวิอ่ะห้าวิก็ถือว่าไม่ได้นานมากเนาะแล้วก็ cooldown ก็นานอยู่นะอันนี้ถือว่า ก็ ถึกขึ้นมาประมาณห้าวินะครับแต่ว่าถ้าเป็นสายธนูสาย crossbow เนี่ยหน้าไม้เนี่ยก็จะเป็นกันเวทแทนนะแต่ว่า มันสามารถที่จะ ไม่โดนได้เดี๋ยวเผื่อใครงงว่าเฮ้ยผมเจอ Rogue ใน พี วี พี อ่ะ ทำไมผมทำ damage ใส่ไม่ได้อ่ะเอออะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันติดนี่เองนะฮะ Counter Instinct นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับข้อที่เจ็ดนะครับคือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่สมมุติ อาชีพบางอาชีพเนี่ยจะเปลี่ยนสายการเล่นเนี่ยมันต้องมีการสืบทอดนึกออกไหมอ่ะอย่างเช่น wizard คทามือเดียวไปคทาสองมือแอสมีดเป็นมีดไปเล่นกาต้าอะไรแบบนี้นะครับพาราจากหอกเป็น ดาบโล่อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะมีการต้องไปสืบทอดอาวุธใช่ไหมแต่ว่าเจ้า Rogue ไม่ต้องครับมันมี skill นะฮะกดคลิกเดียวนะครับเนี่ย crossbow blade switch นะกดปึ้งมันสวิตช์ได้เลยนะฮะไม่ต้องไปนั่งสืบทอดให้เสียเวลาเลยนะครับอ่ากดปึ้งนะฮะวันนี้อยากเล่นสายมีดปึ้งสวิตช์เป็นสายมีดเฮ้ยเบื่อแล้วกดปึ้งสวิตช์เป็นสายหน้าไม้ได้นะฮะโอ้โหปรับเปลี่ยนได้แบบว่ารวดเร็วทันใจนะแล้วก็ cooldown แค่ ศูนย์จุดห้า วิโอ้โห แปลว่านะสลับแบบเฮ้ยเดี๋ยวใช้ skill อันนี้เป็นเอ่อมีดเดี๋ยวก็สลับเป็น หน้าไม้อะไรอย่างนี้ได้นะครับโหแบบว่ามันรวดเร็วทันใจมากอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีเนาะที่แบบไม่ต้องไปนั่งสืบทอดวิ่งไป เอ็น พี ซี อ่ะกดเลือกอันนั้นเลือกอันนี้กดสืบทอดกด ดี วาย เปลี่ยนบิวอะไรแบบยุ่งยากมากแต่ว่าไม่ต้องครับ สำหรับเจ้า Rogue แล้วคลิกเดียวจบเลยนะฮะ ต่อมาอีกหนึ่ง skill ที่ผมรู้สึกว่าโหมันเป็น ทีเด็ดมากนะฮะ คือจะใช้ฟาร์มก็ได้ ใช้สู้กับคนก็ได้นะ guild league guild war อะไรคือมันเป็น skill ที่โหดมากนะครับ skill นี้เนี่ยก็ถ้าใช้มีดเนี่ยมันจะชื่อว่า Stealthy Strike นะครับ ซึ่งอ่ะอันนี้อาจจะดูผิวเผินว่าแค่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า มันเป็น เอ โอ อี นะฮะ และถ้าเกิดว่า คุณหายตัวอยู่ และคุณใช้ skill นี้นะฮะ มันจะกลายเป็น เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะแรงขึ้นมาอีก ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ และไม่พอครับนี่ฮะ มันมีโอกาสนะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะ stun เป้าหมาย สอง วินะครับ แล้วเกมนี้เนี่ยเวอร์ชันนี้ Ragnarok Origin เนี่ยนะฮะ การ stun เนี่ยปัจจุบันนี้นะครับก็ จะมีแค่ Orc Hero ใบเดียวด้วยสำหรับการ์ดนะ การ์ดอย่างอื่นก็ ไม่มีนะฮะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ บอกเลยว่า stun นะครับรัวๆแน่นอนนะฮะสำหรับ Rogue สายมีดนี่นะฮะหายตัวมาปุ๊บโผล่มา stun นะครับสองวิแล้วยังไงฮะ cooldown แค่ ศูนย์จุดห้า วิ cooldown โคตรไวนะโห แอบกังวลว่าว่าจะเดินออกหรือเปล่านะฮะแต่ก็เห็นมีเพื่อนบอกว่าคือสมมติว่าใน พี วี พี เนี่ย เป้าหมายมันโดน stun ไปแล้วอ่ะ พอการโดน stun ครั้งถัดๆไปในการติด ซี ซี เดิมๆเนี่ยระยะเวลามันก็จะลดน้อยลงนะเอออันนี้ก็ อ่ะลองไป test กันดูแต่ผมลองดูแล้วก็ มันก็ลดบ้างไม่ลดบ้างก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะตรงนี้นะก็ไปไปลอง test กันได้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะก็ทั้งหมดเก้าข้อนะฮะจริงๆมันยังมีอีกหลายอย่างนะเช่นเนี่ยซื้อของได้ถูกลงนะฮะแล้วก็เนี่ยขโมยนะฮะขโมยเงินจาก monster ได้นะครับวันละ สองแสน Eden Coin นะฮะเออเอามา off แมวได้นะครับแล้วไม่พอนะฮะอัพอันนี้ กลายเป็น Sneaky Attack เนี่ยออก auto ไปอีกอ่ะคุณคุณนึกสภาพนะ มันมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ auto อันนี้นะฮะ ทั้งมีดทั้งหน้าไม้คือมีโอกาสเหมือนกันนะครับ แถมมันยังออก skill เป็น Holy อันนี้อีกนะฮะโอ้โห ไม่ต้องใส่การ์ดที่เป็น auto skill เลยอะสำหรับ Rogue อะนึกออกปะ แบบคือเครื่องประดับคุณใส่เป็นอะไรที่ดัน damage ได้นะอันนี้ก็ค่อนข้างจะได้เปรียบกับอาชีพอื่นเหมือนกันนะฮะเนี่ยพอมี auto skill นี้ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอ้โหว่า เป็นอาชีพที่ ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็มีทีเด็ดมากเลย นะฮะเอาละครับผมก็ วันนี้นะฮะป้ายยาเพื่อนๆกันประมาณนี้นะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ